ในภาพเป็นฝายประมาณตัวที่ 5 6 7 8 9เนี่ยนะครับ ของห้วยที่ 5 เขตที่ 5 น้ำก็ถึงแม้ฝายบางตัวจะพังแต่ว่า ยังสามารถ เก็บกักน้ำไว้ได้ชะลอน้ำไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ จนตลอดลำห้วยเป็น มีน้ำอย่างนี้ตลอด ตัวนี้ก็พังเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ยังสามารถรับน้ำได้ เป็นอย่างดี พังข้างบนนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝายแต่ละตัวตัวนี้ค่อนข้างสูง อันนี้ฝายตัวที่เท่าไหร่ ตัวเลขลบหมดแล้ว <laughs> น่าจะประมาณ10ครับตัวนี้